เออ มันสิตีเจ้าของแล้วนั่นน่ะ นั่น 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 พังไปแล้ว อื้อ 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 แล้ว นั่น พังเบิด พังไปแล้ว ฮะ มาดอกทีวีบัดนี้ มันสิได้ซื้อใหม่เด้นี่
มาลูก นี่ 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 บึ้น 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 ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวทะเลกันไหม บึ้น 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 บึ้น